ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xmax300 นะครับ ก็ มาแก้ไขงานนะครับ ขี่มาจากลาดพร้าวนะครับ แต่จริงๆก็มีไกลกว่านี้นะครับ ชลบุรีอะไรพวกนี้สัตหีบก็ยังมาต้องขอบพระคุณนะฮะให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆนะ ผมไม่ได้ดังเลยนะ ไม่มี FC ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมไม่มีงบในการยิง ad ด้วย นะครับ เราถือว่าเราให้ความ มาตรฐานนะให้มันเล่าเรื่องนะครับ ไปครับไปดูที่โต๊ะกัน ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คเดิมนะครับ โหลดมานะครับโหลดมาเปลี่ยนสปริงด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเปลี่ยนทำไม เพราะว่าสปริงมันก็แทบจะเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมร้านถึง เปลี่ยนสปริงมาแต่สปริงก็ความยาวก็เท่ากันเลยนะครับ เนี่ยสปริงเดิมนะครับ ที่นี่ก็รับแก้นะครับ รับแก้ทุกอาการนะครับ ทำกับ standard ก็ทำได้นะครับ ก็เปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนอะไรภายใน มีสต็อกนะครับ มีสต็อก มีทั้งสปริงเดิมของแท้นะครับ นี่ก็เป็นสปริงเดิมนะของโรงงานนะครับ Yamaha เลยนะครับ แล้วก็ปลอก spacer นะครับ มี สำหรับลูกค้าที่อยากจะทำกับเดิมนะครับ เดี๋ยวขี่แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค อย่างบางคนเขาก็ไปซื้อมือสองมานะครับ หรือว่าไปเข้าร้านมานะครับ ก็ทำแล้วเละเทะเลอะเทอะนะครับ อันนี้ก็ ไฮดรอลิกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ลูกค้าบอกว่าไป ทำมาจากนั้นมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs> ก็เลือกร้านดีๆนะครับ เลือกร้านดีๆ ใช้น้ำมันดีๆนะครับ มันก็จะนุ่มจบง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ขออย่างเดียวคุณต้องใช้น้ำมันโช้คนะคุณไม่ใช้น้ำมันโช้คก็ได้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณซัดน้ำมันไฮดรอลิกเข้าไปเรียบร้อย ยังไงก็ขี่แล้วก็ไม่มีทางนุ่มหรอกนะครับ โอเค ลงมือทำงานกันเนี่ยมีโช้คมารออีก2ชุดนะครับ service นะครับ ไปครับทำ X-Max ก่อน
ผ่อนลมหายใจที่สะกดกลั้นไว้ออกมาอย่างโล่งอก
ครับเมื่อเรา setting น้ำมันเรียบร้อยนะนำมา
จริงของคุณอำพล
ประกอบใส่รถนะครับก็
หนึ่งในสองของสุภาพบุรุษผู้หนึ่งของเขา
ทำการไข torque นะครับ เดี๋ยวประแจ torque นะครับเบอร์
ว่าตลกก็จริง
14 นะครับ
แต่ฝีมือและน้ำใจไม่ถุงเยือกเย็น
ก็น็อตรูปดาวนะที่คาลิเปอร์เบรกนะครับ
ถือขันเลือกหารับใช้เป็นราชสกุล
ก็ใช้ประแจ torque
ทั้งคู่เข้มแข็งบึกบึนอย่างชายชาตรีแท้
ไขนะครับ ไขตาม torque นะครับ ตอนแรกมานี่โดนบล็อกลมหรือโดนบล็อกไฟฟ้ายิงมาแน่นมากนะ
พันตรีเชน อายุไม่น่าจะเกิน 33 คุณลักษณะของเขา
ปกตินี่ผมจะไม่ค่อยใช้ไมวอกกี้ตัวใหญ่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
เป็นทั้งบุรุษเจ้าศรัทธาและเชิงโชคเชิงภัย ปะปนอยู่ด้วยกันชนิดเดียวก็ไม่น้อย
รู้สึกว่ามัน แรงเกิน
ส่วนหญิงสาวผู้นี้
<laughs> อันนี้เราก็ไขมา
เล่ที่สะดุดตาอย่างแรกนั้น
เสร็จแล้วนะฮะเหลือน็อต
เป็นใบหน้าที่ซั่วโซไว้ตัวเหลือประมาณ
เพลาล้อนะครับ ไขเพลาล้อนะครับ
ดูจะเหมือนกับพี่ชายอยู่ครับ
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขโช้คหน้านะครับ
แต่
โดนน้ำมันไฮดรอลิกมานะครับ
เราได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้ว
ความสูงก็เท่าเดิมนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้มันเสียเงินนะครับ
ที่จะได้พบตัวจริงวันนี้ ฉันเอ่ยคำลาและส่งสมาธิ มาทาง